สวัสดีครับวันนี้ จะมาแนะนำโปรแกรมกรอกข้อมูลนะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่เขียนไว้ ผลิตนะครับไว้ ให้ สำหรับ สายประถมนะครับกรอกข้อมูล เมื่อท่านดาวน์โหลดมาแล้วนะครับก็เข้าไปที่ ไดรฟ์ที่ท่านจัดเก็บ ก็แล้วแต่ว่าเรา จัดเก็บไว้ที่ไหนนะครับในส่วนของผมก็ไว้ที่งานโรงเรียนแล้วก็ โปรแกรมต่างๆแล้วก็ดับเบิลคลิกเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น โปรแกรมที่พัฒนาโดยใช้ Excel นะครับเป็นเครื่องมือนะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับก็จะมีเกรดของ ภาคเรียนที่1นะครับเลื่อนแท็บมีภาคเรียนที่2แล้วก็สรุป ผลเรียนนะครับ ทั้ง2เทอมนะครับ ข้อดีของโปรแกรมข้อดีของ Excel ตัวนี้นะครับ คือสามารถที่จะ กรอกคะแนนนะครับ เฉพาะช่องสีขาวเท่านั้นนะครับ ที่สามารถแก้ไขได้ ส่วนช่องสีอื่นๆห้ามไปแก้ไขนะครับ มันจะ รันอัตโนมัติเช่นนะครับ ผมกรอกคะแนน30สังเกตว่าภาษาไทยรวม30ของเด็กชายตะวันประบุญเรืองนะครับ ปลายภาคเราเก็บ50คะแนน3 5 15ปลายภาคได้ครึ่งหนึ่งได้10นะครับก็จะรวมเป็น40นะครับ ก็จะไป รวมใน สรุปเห็นไหมครับเด็กชายตะวัน40นะครับ เทอมที่2ล่ะเท่าไรเราก็มากรอกภาษาไทยเทอมที่2เช่น สอบคะแนนเก็บได้20ปลายภาคได้10ก็จะเป็น30นะครับ ในตรงนี้ในส่วนของนี้ก็จะรวมกันให้อัตโนมัติเลย100ก็ได้เกรด10ตัดเกรดให้อัตโนมัติภาษาไทยได้เกรด3นะครับแล้วก็คะแนนรวมตรงนี้ก็ได้เกรด10เกรดเฉลี่ยนะครับตอนนี้วิชาเดียวได้ที่ 0.3 อยู่นะครับ จะคำนวณอัตโนมัติให้หมดเลย นะครับ ส่วนรายชื่อนะครับส่วนชื่อผมลบออกนะครับ เรากรอกชื่อแค่ครั้งเดียวเช่น เด็กชาย เดชานะครับ พงพนา เมื่อกรอกชื่อครั้งเดียวนะครับ ชื่อจะขึ้นเองให้อัตโนมัติทั้ง เทอมที่2แล้วก็ทั้งปลาย นะครับทั้งสรุปผลเลยนะครับ ฉะนั้นก็จะสะดวก คุณครูก็ไม่ต้องไปกรอกชื่อหลายรอบนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อนะครับแก้ไขนะครับให้เรียบร้อย สมมุติผมทำไว้ที่28เซลล์นะครับก็คือมีนักเรียนได้ที่28คน ถ้าท่านต้องการเพิ่ม ก็ง่ายๆนะครับไม่ต้องทำอะไรมากนะครับคลิกครอบปุ๊บนะครับสมมุติว่าอาจารย์มีนักเรียนอยู่ คุณครูมีเรียนอยู่30คนก็คัดลอก Ctrl C นะครับแล้วก็มาลากเซลล์ที่29ตรงนี้นะครับ ลากคุมไปที่ เอา35ก็แล้วกันนะครับปุ๊บก็ Ctrl V หรือวางนั่นเอง โปรแกรมก็จะ เอาสูตรต่างๆนะครับที่อยู่ในช่องนี้ลงมาให้ครบถ้วนเหมือนเดิมนะครับก็แค่นี้นะครับ อันนี้ผมไม่เซฟเนาะ ส่วนข้างบนแก้ไขได้ไหมโลโก้นะครับโลโก้ก็ลบออกถ้าเป็นของโรงเรียนต่างๆ ก็มาที่แทรกนะครับรูปภาพ ก็ไปหาโลโก้โรงเรียนของท่านนะครับเช่นโรงเรียนยาคา โรงเรียนยาคาก็ open เข้ามานะครับไฟล์ต้องตอนเซฟนะครับรูปภาพ ให้เป็นไฟล์ PNG นะครับ แต่ไม่เห็นสีพื้นอันนี้ก็มีสีพื้นก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เป็นไฟล์ JPEG นะครับท่านก็ย่อ นะครับให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนข้อความด้านบนสามารถแก้ไขได้ครับดับเบิลคลิกแล้วก็แก้ไขได้เลยเช่นโรงเรียน บ้าน ย่า คา ภาคเรียนที่1อันนี้ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนส่วนปีก็ปรับเปลี่ยนได้ครับปีหน้าก็ ภาคเรียนก็คือปีการศึกษา2563เนาะครับส่วนชื่อนะครับก็เปลี่ยนแปลงได้ ครูอาจจะใส่ป.2 ป.3 ป.4 ก็แล้วแต่ท่านนะครับ แล้วแต่ท่าน ส่วนตรงนี้นะครับวิชาก็แก้ไขได้นะครับไทยคณิตวิทย์ผมทำมาที่10วิชานะครับ ถ้าใครอยากได้เพิ่มเป็น11 12วิชาก็ นะครับ บล็อกมานะครับเดี๋ยวทำไว้ให้นะครับ inbox มาหากันแล้วกันนะครับ ก็มีแค่นี้ครับง่ายๆนะครับทีนี้ท่านก็กรอกคะแนนเลยครับ สมมุติว่า มีคะแนนเก็บนักเรียนนะครับ อันนี้ผมทำไว้เป็น35 15สำหรับ ภาคเรียนละ50ถ้าคุณครูอยากได้ภาคเรียนละ100คุณครูก็ใส่ไปที่70 30ใช่ไหมครับภาษาไทย แบบนี้ก็ได้นะครับมันก็จะเป็นเต็ม100นะครับอันนี้คือแถบคะแนนนะครับ แถบคะแนนที่จัดเก็บเช่นภาษาไทยเกณฑ์10ปลายภาค30มันก็จะตัดที่100เหมือนกันนะครับ ถ้าครูท่านไหนรวมคะแนนไว้ภาคเรียนละ100คะแนนนะครับ ถ้าอย่างของผมก็ภาคเรียนละ30 50คะแนนนะครับ มันก็จะได้ไปกรอกในปพง่ายๆใช้35 15วิชาหลัก4วิชา ส่วนวิชา พวกการงานสังคมก็จะเป็น40 10นะครับ ถ้าเป็น100ก็8 80 20นะครับประมาณนี้ เรามากรอกคะแนนกันครับวิชาแรกภาษาไทยเอา เป็นตัวอย่างสักคนก็แล้วกัน เดชาเก็บได้30ไปภาคคณิต ก็จะอ่อนหน่อยนะครับได้สักครึ่งหนึ่ง8วิทย์สมมุติว่าวิทย์ได้30คะแนนได้12สังคม ได้30ได้5ออกไปนะครับไหนลองทดสอบดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง คุณครูก็ ถ้าใครมีข้อสงสัยก็ บล็อกมาถามนะครับบล็อกมาถามได้ ถ้ามีเวลาว่างก็ จะตอบให้นะครับ ก็ เป็นโปรแกรมง่ายๆนะครับ ไว้สำหรับคุณครูไว้ช่วยนะครับ ส่วนมากผมก็หาดาวน์โหลดมาใช้ก็เลยมานั่งคิดเอ๊ะ นั่งทำเองดีกว่านะครับ10นี่คือภาคเรียนที่2นะครับ ออกไป20อันนี้เต็มแต่เต็มกันแล้วกัน10ให้กรอกเฉพาะช่องสี สมมุติว่าวิชาภาษาอังกฤษนะครับคุณครูกรอก คะแนนผิด เช่น ปลายภาคเขาได้10คุณครูมากรอก5วิธีแก้ไขก็คือก็ลบออกแก้ธรรมดาครับแต่ปรากฏว่าบังเอิญไปลบผิดช่องสีเขียวๆดูนะครับคะแนนเก็บที่20ปลายภาคได้5มันจะรวมเป็น25ใช่ไหมครับ ถ้าคุณครูลบผิดตรงนี้มาลบสีเขียวนะครับปั๊บ สูตรมันจะไม่คำนวณให้นะครับเพราะว่าเราไปลบช่องของสูตรออกไปแล้ว แก้ไขยังไงนะทีนี้ไม่ต้องตกใจนะครับวิธีแก้ไขก็คือคุณครูก๊อปเซลล์ไหนก็ได้ที่เป็น เซลล์สีเขียว1ช่องเช่นผม มาเลือก เซลล์ที่ 10 BL 12 ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ BL นี่ครับผมมาเลือกช่องนี้ คุณครูก็ทำการ Ctrl C หรือคลิกขวาคัดลอกนะครับ แล้วก็เอาไปวางช่องที่เราลบเมื่อกี้นะครับ Ctrl V หรือคลิกขวาเลือกวางนะครับ หรือ Ctrl V ครับจะง่าย แล้วก็กด Escape ออกไปเห็นไหมครับ มันก็จะได้ขึ้นมาอัตโนมัติ ฉะนั้นเวลาลบนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่าลบผิดเอ๊ะทำยังไงนะครับก็แค่ก๊อปเซลล์ที่ว่างมาวางแทน ชื่อเหมือนกันนะครับ ชื่อฝั่งนี้ห้ามคุณครูมาเขียนเพิ่มใหม่ในช่อง นะครับในช่องภาคเรียนที่2และ สรุปนะครับ เช่น ผมลบเดชา นะครับ ซึ่งช่องนี้ใช้สูตรไว้แล้วว่า เซลล์ที่1นะครับ B ช่องหมายเลข9นะครับ เซลล์ AH ที่9เนี่ยมันจะเท่ากับช่อง B9 นะครับ นี่เห็นไหมครับเท่ากับ B9 ถ้าคุณครูมาลบออกปั๊บ สมมุติว่าลบ จะแก้ไข ชื่อตรงนี้ไม่ได้นะครับ มันก็จะไม่รันให้อัตโนมัติ มันก็จะขึ้นชื่ออย่างนี้เลย วิธีแก้ไขทำไงก็คือก๊อปเหมือนกัน ก๊อปปี้เซลล์ว่างๆตรงนี้ครับมาวาง ทับ มันก็จะขึ้นอัตโนมัติเห็นไหมครับ ซึ่งผมทำไว้ให้มันง่าย เพราะผมเป็นคนขี้เกียจนะครับ พูดตรงๆก็คือขี้เกียจนะครับ ขี้เกียจมานั่งพิมพ์ปพเราต้องมานั่งพิมพ์ชื่อ10 20 30 รอบเหนื่อยครับ เดี๋ยวว่าจะทำโปรแกรมปพ นะครับ ถ้ามีเวลา ก็แค่นี้ครับ ตรงคะแนนสรุปนะครับ มันก็จะ คิดเกรดให้ เกรดตรงนี้ผมคิดแบบนี้นะครับ ผมเอา 4 นะครับ คณิต วิทย์อังกฤษเนี่ยครับทั้งหมด 10 วิชามารวมกันแล้วก็ เฉลี่ยด้วย 10 วิชานี้ เหมือนมัธยมครับ เหมือนมัธยมก็จะได้เกรด เช่น น้องทำคะแนนเดชาเนี่ยทำคะแนนได้100เต็มหมดก็จะได้เกรด 4.00 อันนี้ก็เกรด 3 3.5 นะครับ ก็จะได้เกรดที่เฉลี่ยที่ 3.6 ครับ โปรแกรมจะคำนวณเกรดให้อัตโนมัติ ในภาคเรียนที่ในสรุปผลเนี่ย คุณครูไม่ต้อง มากรอกเลยนะครับ ถ้าต้องการแก้ไขเช่นภาษาไทย เอ๊ะทำไมเด็กได้เดชาเส้นผ่ายาแดง ได้อยากมาดูคะแนนผิดให้ไปแก้ไขในเซลล์ ในคอลัมน์ในตรงนี้นะครับ ไม่ใช่คอลัมน์นะครับ ในแบบกรอกภาคเรียนที่ 1 และ 2 วิชานั้นๆ ที่คุณครูต้องการแก้ไขคะแนน ในช่องสีขาวเท่านั้นนะครับ เน้นย้ำแค่นี้ครับ พอสรุปผลเวลาปริ้น นะครับ ก็ได้ตรงนี้ครับปริ้นเลยนะครับ Ctrl P จะพิมพ์หน้าไหนก็เลือกเอาครับหน้าหนึ่ง อันนี้ผมทำเกินไปเมื่อกี้หน้าสอง หน้าสามแบบนี้นะครับ ในส่วนของถ้ามี35คนคุณครูก็มันก็จะเป็นคนละแผ่นนะครับก็มาต่อกันในการประกาศ อันนี้ผมก็ทำเกินมาเมื่อกี้นะครับลบออกก็ได้ตรงนี้นะครับ ครับจบแล้วครับถ้ามีข้อสงสัยก็ inbox มานะครับ สอบถามมาได้นะครับ ก็ครอบคลุมแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ